Summer น่าน สองพันยี่สิบสี่ ที่เที่ยวให้หายร้อนน่านกลาง หาดสบยาว หาดที่นี่ยาวสมชื่อ เหมาะกับการพักผ่อนคลายร้อนเล่นน้ำ ตั้งอยู่ที่เมืองจัง อำเภอภูเพียง หาดสวยน้ำใส บรรยากาศดีท่ามกลางแม่น้ำยาวที่เย็นชุ่มฉ่ำ ที่นี่เขามีบริการเช่าซุ้มล่องแพให้อาหารปลาด้วยนะ ที่สำคัญร้านอาหารและเครื่องดื่มเพียบ มาถึงหาดผาขนสวยงามตระการตา ตั้งอยู่ที่อำเภอภูเพียง กิจกรรมท่องเที่ยวของที่นี่คือล่องแพ พายเรือเล่นน้ำ แหล่งป่าชุมชนต้นน้ำที่นี่งดงามมาก ถือเป็นวิถีแห่งความสุขที่ส่งต่อจากคนในชุมชน บรรยากาศดีแบบนี้ต้องลองมาล่องแพดูสักครั้งนะคะ รับรองได้ภาพสวยๆกลับไปแน่นอน เข้าเมืองน่านกันบ้าง ที่หาดหินสวยน้ำใส ถ้าใครได้อยู่ในเมืองน่านก็ต้องมาเที่ยวหาดนี้ให้ได้ ใกล้ๆสบายๆ มีที่จอดรถ ร้านอาหารเครื่องดื่มมากมาย สามารถเล่นน้ำสนุกสนานกันได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งอยู่ที่บ้านป่าหัดใต้สะพานศรีบุญเรือง หมู่บ้านท่าลี่ แนะนำให้มาช่วงเย็นนะคะ อากาศกำลังดีเลย และที่สำคัญช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี